นายธีรชัยพันธุมาศโฆษกคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรแถลงถึงกรณีที่คณะกรรมการอัยการมีมติเอกฉันท์ให้นายเนตรนาคสุขอดีตรองอัยการสูงสุดออกจากราชการสาเหตุประมาททำราชการเสียหายอย่างร้ายแรงแต่ไม่พบการทุจริตโดยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นมติที่แทบจะไม่มีผลกระทบต่อผู้ที่ถูกลงโทษอีกทั้งยังมีลักษณะที่ค้านต่อรายงานผลการสอบสวนของคณะทำงานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาที่อยู่ในความสนใจของประชาชนคือคดีนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยาขับรถชนตำรวจเสียชีวิตซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แต่งตั้งนายวิชามหาคุณเป็นประธานสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้หลังจากนี้ก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อในการติดตามตัวนายวรยุทธ์อยู่วิทยามาดำเนินคดีให้ได้ทั้งในคณะกรรมาธิการและจะยังคงติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปโดยเฉพาะการทำงานการตรวจสอบและการลงโทษกลุ่มบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวเพื่อให้ประชาชนรู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมเป็นที่พึ่งของประชาชนได้